จะพ่นสีแต่ไม่มีเกจวัดลมจะปรับกายังไง ไปดูกันครับ ปรับ 1 2 แล้วก็3นะครับ แล้วก็ปรับกว้าง ของม่านสีนะครับให้ออกมากออกน้อยเหมือนกันนะครับ หมุนขวาจะกินลมไม่เท่ากันนะครับ2 1ไป เนี่ยนะครับ เม็ดสีก็จะออกมาใหญ่ๆแบบนี้นะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกับช่างหนุ่มประธานสุธรรมาอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับคลิปนี้ผมมีความรู้ดีๆนะครับสำหรับ พี่น้องที่จะเริ่ม สนใจเกี่ยวกับงานซ่อมสีรถยนต์เบื้องต้นนะครับ หัวข้อนะครับ ถ้าไม่มีเกจวัดลมนะครับ จะพ่นสีนะครับ จะปรับกายังไงนะครับ มีวิธีการปรับกายังไง ถ้าไม่มีเกจวัดลมนะครับ คลิปนี้มีคำตอบไปรับชมกันเลยครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาทำความเข้าใจกับ กาพ่นสีก่อนนะครับ ว่ามันมีอะไรที่จะต้องให้ปรับบ้างนะครับ หลักๆแล้วนะครับ กาพ่นสีจะมีจุดปรับอยู่3จุดนะครับ จุดแรกนะครับก็คือตัวบนนะครับ หน้าตาของกาพ่นสีส่วนมากจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จะเป็นตัวปรับลักษณะแบบนี้จะมีจุดปรับ1 2 แล้วก็3นะครับ ตัวบนสุดแล้วส่วนใหญ่นะครับจะเป็นการปรับม่านปรับม่านคืออะไรนะครับ ปรับม่านก็คือปรับแคบแล้วก็ปรับกว้าง ของม่านสีนะครับ ก็คือถ้าเราหมุนขวาสุด มันก็คือการ ปรับม่านให้แคบนะครับ ถ้าเราหมุนซ้ายสุด หมุนซ้ายออกมาสุดนะครับ ม่านสีของกาลูกนั้นก็จะกว้างที่สุดสำหรับการุ่นนั้นนะครับ ส่วนตัวรองลงมาตัวนี้คือการ ปรับสีนะครับ ให้ออกมากออกน้อยเหมือนกันนะครับ หมุนขวา คือปิดนะครับ หมุนซ้ายคือเปิดนะครับ กาแต่ละรุ่น รอบตรงนี้จะไม่เท่ากันนะครับ แต่ว่าผมให้กลางๆว่า นะครับ ประมาณ3รอบของกาส่วนใหญ่นะครับ ก็คือ3รอบของกาส่วนใหญ่3รอบก็คือ เราจะหมุนขวาสุดแล้วก็หาจุดมาร์กจุดใดจุดหนึ่ง กาของผมอาจจะสนิมเยอะหน่อยนะครับ เนี่ยนะครับจุดเนี้ยผมจะเอาจุดเนี้ยถ้าหมุนจุดนี้มาที่จุดเดิมก็นับ1รอบ เนี่ยครับหมุนมาอีก2รอบนะครับ หมุนมาอีก3รอบกาส่วนใหญ่ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ3รอบเนี่ยก็คือจะเปิดสุดแล้ว ส่วน ประเด็นในวันนี้ก็คือตัวปรับลม ตัวปรับลมเนี่ยจะอยู่ข้างล่างสุดนะครับ ก็คือเหมือนเดิมครับ ถ้าหมุนซ้ายก็คือเปิดลม ถ้าหมุนขวาก็คือการปิดลมนั่นเองนะครับ วันนี้ประเด็นก็คือพี่น้องอ่ะ เวลาพ่นสีเนี่ยจะไม่รู้ว่าเราจะใช้ลมเท่าไหร่นะครับ เม็ดสีมันถึงจะออกมาพอดีละเอียด ถ้าไม่มีเกจวัดลมนะครับ เพราะว่าเกจวัดลมก็เป็นต้นทุนอีกต้นหนึ่งที่มันแพงอยู่เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าจะเอาพอใช้ได้ก็ ราคาหลักร้อยนี่แหละนะครับ แต่ว่าพี่น้องเริ่มต้นใหม่ที่ไม่มีเกจนะครับ ที่ไม่มีเกจวัดลมวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ วิธีการพ่นสียังไงนะครับ โดยที่ไม่มีเกจวัดลมเราจะปรับกายังไงได้บ้างนะครับ ไปรับชมกันเลยครับ นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เอาสีใส่กามาแล้วนะครับ ก็คืออัตราส่วนผสมของสีนะครับ เบื้องต้นนะครับ ก็คือสี1ส่วนทินเนอร์1ส่วนนะครับ อยู่ในกาใบนี้นะครับ หลังจากนี้นะครับเราจะมาทำการพ่นลองดูนะครับ ทีนี้อันนี้แนะนำสำหรับมือใหม่นะครับ หรือพี่น้องที่อาจจะแบบว่ายังสับสนอยู่นะครับ ว่าควรจะปรับลมยังไง ถ้าไม่มีเกจวัดลมนะครับ ผมแนะนำอย่างนี้นะครับ กาแต่ละรุ่นน่ะ จะกินลมไม่เท่ากันนะครับ กาแต่ละรุ่นจะกินลมไม่เท่ากัน ผมจะแนะนำอย่างนี้นะครับ ก็คือ ส่วนม่านเนี่ยเปิดสุดไปเลยนะครับ ส่วนตัวม่านนี้คือเปิดสุดไปเลยให้สุดของม่านกาลูกนั้นๆนะครับ ส่วนตัวปล่อยสีก็เปิดสุดเช่นกันนะครับ ทีนี้เราจะมาหาจุดพอดีนะครับ จุดพอดีของกาลูกนี้นะครับว่า ลมที่มันใช้น่ะ มันจะใช้มากน้อยแค่ไหนสำหรับกาลูกนี้โดยที่ไม่มีเกจวัดลมนะครับ ไปดูครับ อันดับแรกนะครับ เราจะ ปิดตัวลมออกปิดเลยนะครับ ปิดเลยเพื่อจะหาจุด ที่ ลมเบาที่สุดนะครับ ก็ลองกดสีดู กดสีดูนะครับ3 2 1นี่3 2 1นี่เป็นอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าลมเบาเม็ดสีจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ผมทำให้เห็นภาพชัดๆนะครับ ผมทำให้เห็นภาพชัดๆว่าถ้าลมเบา เม็ดสีมันก็จะใหญ่ตามแรงลมนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ การปรับเม็ดสีให้ละเอียดก็คือนะครับ การเร่งลม การเพิ่มลมนะครับ ให้มันพอดีกับ กาลูกนั้น แล้วก็สีที่อยู่ในกาลูกนั้นนะครับ ผมจะทำตัวอย่างให้ดูนะครับ ก็คือเมื่อกี้ผมปิดนี้ผมจะเร่งลมขึ้นนิดนึง พอมีเสียง ใช่ไหมครับ พอมีเสียงลมบ้างทีนี้ลองพ่นดูนะครับ3 2 1ไป เนี่ยนะครับ เม็ดสีก็จะออกมาใหญ่ๆแบบนี้นะครับ อย่างนี้ยังใช้ไม่ได้นะครับ อย่างนี้ยังใช้ไม่ได้ ต่อไปเราจะเร่งหาลมนะครับ เร่งลมหาเม็ดสีที่มันละเอียดนะครับ ของกาใบนี้ก็จะเพิ่มขึ้นอีก เสียงลมก็จะเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อยนะครับทีนี้ก็ถักขึ้นมาก็ลองพ่นดูอีกที3 2 1ไป อย่างนี้เป็นยังไงครับ ไปดูใกล้ๆกันอีกทีหนึ่ง นะครับ ก็ยังจะเห็นว่าความละเอียดยังไม่ได้นะครับ เนี่ยมันจะมีเม็ดสี เม็ดใหญ่ๆนะครับ อยู่บริเวณขอบเห็นไหมครับ ลมเท่านี้ ยังไม่พอนะครับ อันนี้เราไม่มีเกจนะ เราไม่มีเกจเราจะ ปรับที่ตัวเลขไม่ได้ ลองเร่งลมขึ้นอีก ถ้าเท่านี้ล่ะ ไปพ่นกันอีกทีนึง นะครับ3เดี๋ยวนะปรับกล้องก่อน3 2 1ไป ถ้าอย่างนี้ล่ะ อย่างนี้ก็ยังเบาอยู่นะครับถ้าเกิดว่าบริเวณขอบข้างเนี่ยยังมีเม็ดสีที่มันเป็นใหญ่ๆอย่างเงี้ย แสดงว่าลมยังเบาอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเร่งลมขึ้นอีก ปรับขึ้นอีกเรื่อยๆลองประมาณนี้ดูลองประมาณนี้ดูนะครับ เอานะครับ3 2 1ไป นี่ครับ อย่างนี้ได้หรือยังอย่างนี้ก็ยังเป็นเม็ดอยู่นะครับยังเป็นเม็ดรอบด้านข้างอยู่เป็นเม็ดใหญ่ๆกลมๆเห็นไหมครับฝอยมันยังไม่ละเอียดเท่าที่ควรนะครับเพราะฉะนั้นการปรับกาโดยที่ไม่มีเกจเนี่ย เราต้อง ไล่หาลมไปเรื่อยๆนะครับปรับลมขึ้นเรื่อยๆแล้วก็หาความละเอียดของเม็ดสีตรงนี้นะครับ แล้วก็มาดูอีกทีนึง นะครับ เริ่มได้แล้วครับเริ่มได้แล้วละอองก็เริ่มละเอียดขึ้นด้วยแล้วครับ อันนี้ยังไม่ได้ก็เพิ่มขึ้นอีก แล้วประมาณนี้ล่ะลองพ่นดูนะครับ3 2 1ไป โอเคนะครับทีนี้ฝอยถ้าลมมันได้ที่แล้วเนี่ย ฝอยละอองมันจะละเอียดของการุ่นนั้นนะครับ เนี่ยนะครับ ฝอยมันจะละเอียด ได้ระดับลมประมาณเนี้ย แล้วก็ลองพ่นดู เนี่ยนะครับมันจะได้ความละเอียดขึ้นมา อันนี้ปรับโดยไม่มีเกรดนะครับก็คือการ ต้องลองทดสอบกาก่อนว่าใช้ลมประมาณไหน ฝอยละอองถึงจะละเอียดนะครับพอได้แล้วเราก็ลองพ่นดู เห็นไหมครับ มันก็จะได้สี ที่ออกมาละเอียดนะครับแต่ถ้าลมแรงกว่านี้ล่ะจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าลมแรงกว่านี้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมจะปรับแรงๆให้ดู อย่างนี้เลยนะครับอย่างนี้เลยคือ ตรงนี้คือพอดีแล้วนะครับตรงนี้คือพอดีแล้วแต่ว่าถ้าเราเร่งลมให้แรงเกินกว่านี้มันจะเกิดอะไรขึ้น อันนี้ลมแรงนะแล้วก็พ่นดูนะครับ มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับดูกันชัดๆข้างล่างอีกทีหนึ่ง นะครับถ้าลมเกินสเปกกานะครับถ้าลมเกินสเปกกามันจะเกิดแบบนี้นะครับมันจะเกิดการแหว่งกลางนะครับตรงกลางสีมันจะบาง มันจะไปหนักตรงส่วนบนและส่วนล่างนะครับถ้าเกิดว่าใช้ลมแรงเกินสเปกกาลูกนั้นนะครับอาการมันก็จะออกมาประมาณ ข้างบนกับข้างล่างสีจะหนาตรงกลางสีจะไม่มีนะครับเพราะฉะนั้น กาแต่ละลูกนะครับการกินลมไม่เท่ากันนะครับ เราต้องปรับจูนหาให้ได้นะครับ อย่างนี้แรงเกินไปนะครับ อย่างนี้แรงเกินไป เราต้องหาจุดที่มันพอดีนะครับ ที่มันไม่แหว่งที่มันไม่แหว่งกลาง อย่างนี้ถือว่าเยี่ยมนะครับ อย่างนี้ถือว่าเยี่ยม เห็นไหมครับ สีออกเต็มสม่ำเสมอนะครับ แล้วก็ไม่แหว่งกลาง ลมประมาณนี้จะพอดีนะครับ ถ้าแรงไปตรงกลางจะแหว่ง อันนี้สำคัญนะครับพี่น้องมือใหม่นะครับ ไม่ใช่ว่าลมแรงแล้ว สีมันจะละเอียดละเอียดจริงครับ แต่ว่ามันจะเกิดแหว่งกลางของกานะครับ เวลาพ่นออกมาเนี่ย มันจะออกเข้มเฉพาะส่วนบนและส่วนล่างตรงกลางเนี่ยมันจะแหว่งนะครับ ถ้าลมแรงเกินไป เพราะฉะนั้นการปรับลมให้พอดีกับกาลูกนั้น อันนี้สำคัญมากนะครับ ถ้าเบาเม็ดจะใหญ่นะครับ ถ้าพอดีเม็ดจะละเอียด แต่ถ้าลมแรงเกินไปสีจะแหวกกลางนะครับ ประมาณนี้ครับผม